พอได้ พอได้ครับพี่น้อง <laughs> เช็คความสวยครับผม เช็คความสวยโอ้พี่น้อง วันนี้จะมีอะไรให้ดูนะครับ ผมอยู่ที่อุทยานบ้านสวนเนี่ยนะครับผม ฟินครับพี่น้องช่วงเที่ยงครับ ช่วงเที่ยงมีสาวสวยไปเยี่ยมผมว้าวพี่น้องเอ้ยยังไม่บอกนะว่าใคร สวยระดับโลกครับผม นางแบบยังต้องอายครับ <laughs> สาวผิวสีแทนครับผมพี่น้องสีไม่ต่างกันจากผมหรอก <laughs> เยอะแน่นอนมากครับผมพี่น้อง ก่อนจะดูนั้นก็พามากินบรรยากาศกินข้าวพี่น้องให้ดูก่อนครับ ตอนนี้อยู่ข้างๆผมเลยยังไม่ให้ดูครับผม <laughs> โอ้กำลังพลิกพอดีเลยเมื่อกี้นี่ไอ้ยาพี่น้อง นี่ครับ สดๆจากโบครับผม มีคนมาเยี่ยมผมก็ไปลงปลาเหมือนเดิมนะครับผม อย่าคิดว่าผมกินอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ <laughs> มีเสียงแปลกๆดิ อ่าน่าเห็นไหมพี่น้องครับจะบอกว่าปลาอร่อยก็ได้ <laughs> เอ้ยบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับอยู่หน้าบ้านสวนนะครับตรงหน้าทางเข้าตรงนี้นะครับผม นี่พี่น้อง ปลาย่างครับ ปลาย่างร้อนๆครับปลานิลย่างเกลือพี่น้องนี่น้ำจิ้มแล้วก็ จังซี่นะครับ พี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยครับ ครับอยู่ไหนก็ไม่เท่าอยู่บ้านเรานะครับ ผม อันนี้โดยตรงครับ กลับมากินอยู่ที่บ้านเราพี่น้องมาเพื่อสัมผัสบรรยากาศนะครับ จริงๆเขาจะกินอยู่บนที่สูงครับอยู่คอนโด
กิน นะอยากถ่ายวิดีโอ
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็วกินไหมเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกลงหล่อหรือสวยวะเนี่ยฮะ เฮ้ย มีแนวพี่น้องมีแนว
ไม่เห็นแมว
เค็ม
แมวเดินตรงนี้
เค็ม
เห็นไหม
เค็มมือตัวเองพี่น้องนี่พี่น้องมาเด้อครับจวดจวด จวดไปแล้วฟังเสียงนกเสียงกา ข้าวจักปั้นนะ ข้าวที่สามนะครับผม พี่น้องเอ้ยโอ้ทำไมมือผมสั่นไม่ได้ถอนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้จักเป๊ก
เดี๋ยวมันก็มาร้องไห้จับ
พี่น้อง พี่น้องเคยไหมครับปลา สลาดย่างเกลือ ครับสะดุ้งเกลือครับพี่น้องเรียกปลาสะดุ้งเกลือ ถ้าได้ปลาขาวยิ่งแจ่มครับแต่ว่า วันนี้ได้ปลาขาวน้อยพี่น้องภาพอาจจะไหวๆหน่อยครับเลื่อนย้ายกล้องไปมามันสั่น นี่พี่น้องโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย บรรยากาศครับนั่งกินกับพื้นนี่สบายพี่น้อง พี่น้อง ถึงขั้นเลียนิ้วเลยครับแปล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 บลิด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 นะครับใครได้ดูเพจของ พี่สุทัศน์นะครับ วิถีอีสาน
กินไหม
อะไรนะวิถีอีสานซอกกราวคันยืงนะครับผมแกจะลิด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 ของแกนะคือเลีย เลียมือเลียนี่เลียนั่นของแกไปงั้นนะครับเพจแกก็ มีคนตามเยอะแล้วครับเข้าไปติดตามได้นะครับผม โอ้โหพี่น้องมีปลาสลิดด้วยครับ แกะปลาสลิด พี่น้องมาแล้วครับสาวสวย เอ้ยเยอะครับแฟนพันธุ์แท้ครับผม ครับ พี่สาวผมเองครับผม <laughs> ลูกพี่ลูกน้องกันครับผม ก็ปกติแล้วก็นู้ครับ กินอยู่ชั้นสูงครับคอนโด <laughs> วันนี้อยากกินแบบติดดินครับพี่น้อง อากาศร้อนเราอยากนั่งกับพื้นสบายๆเย็นๆนะครับนั่งกิน ชิล ครับไปกินบ้านคนอื่นก็ไม่ได้ครับกินแบบนี้เขาด่าเอา
ปกติกินแต่ปลาดิบ
บอกโอ้โหปกติกินปลาดิบพี่น้องนะครับเสียงจากแดนปลาดิบนะครับโว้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 อะไร <laughs> มันจะไปกินปลาสุกครับปลาย่างเกลือพี่น้อง มาดูปลาสลิดนะครับปลาสลิดย่างเกลือมีทุกแนวครับทุกปลาเราย่างเกลือได้ครับผม วันนี้ก็มีอะไรดีหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับเขามีออก หมาพันธุ์ดีด้วยครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามในคลิปเรื่อยๆอาจจะมีให้เห็นแซมๆครับผมนะถ้าบางท่านเคยตามผมแต่แรกผมเคยถ่ายให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้น เพิ่ง2 ตัวมั้ง
ชิบะ2 ตัว
ตอนนั้น2 ตัวพี่น้องตอนนี้มาเป็น3แล้วครับมี อาชิอีกตัวหนึ่ง ก็
อลิส
อ๋ออลิสครับและอีกตัวหนึ่งอะไร
เทชิโร่
อีกตัวหนึ่ง
อลิส
มีอลิส อิชิเนี่ย
เทชิโร่
พี่น้องอันนี้ก็คุยแซมๆไปก่อนนะครับแต่นี้เราคุยเรื่องปลาครับปลาพี่น้อง นะครับทางนู้นก็ปลาดิบครับเสียงที่แทรกเข้ามานะครับ ก็จะได้เห็นพี่น้องอาจจะมีอะไรดีๆให้ได้เห็นนะครับ โอ้ยโอ้ยเนาะ
อืม
จ๋าจ๋า
เออ
ผมมัวแต่คุยครับ
เอ็งใหญ่ไปกินตุ๊กบอก
ผมจะคุยครับ น้าอิ่มแล้ว พี่น้อง คุยจนคนอื่นอิ่มหมดเราอยู่เป็นงั้นอ่ะ บรรยากาศเนาะ เสียงสู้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 พี่น้องเอ้ยยังมีเหลือครับ ในคุยังมีเหลือครับนี่อันนี้ตัวน้อยครับ อันนั้นโอ้หมดแล้วครับ โอ้
แน่แม่กินข้าวอยู่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับบรรยากาศบ้านๆเรา บ้านเรากินตรงไหนก็ได้ครับผมพี่น้องถูกไหมครับ <laughs> เดี๋ยวหลังกินอยู่คอกไก่บ้างครับผม
ฮะ
พี่น้องข้าวร้อนๆครับข้าวที่ 3
เปิดอะไรแม่มือแม่เปื้อนเห็นไหมเดี๋ยวโทรศัพท์แม่พัง
ฮะ พี่น้องสาวสวยเรามีลูกแล้วอู้
ฮะ
สแกนลายนิ้วโป้งใช่ไหม
อืมเห็นไหมมันเปื้อนนี่เห็นไหม
ผมว่าจะโปรโมทซะหน่อยอ่ะมีลูกมาแล้ว เสียดาย <laughs> จะได้ปลา
รู้สแกนลายนิ้วโป้ง
มือแม่มันสกปรกเข้าใจไหม
ครับ คือพี่น้อง
มันสแกนไม่ได้มันลบลายหมดแล้ว
นะครับ กันข้างหลังพอครับพี่น้อง เสียงที่ตังเข้ามาครับจากแดนปลาดิบครับผม อันนี้ผมจะกินปลาสุกครับ ปลาสลิดด้วยครับปลานิลด้วยครับ <laughs> ปลาย่างด้วยครับ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนรหัสใหม่
เรียกระวังเครื่องแม่มันล็อกนะ
พี่น้อง เดี๋ยวจะคำอีกสักคำแน่
ระวังมันล็อกนะ
นะครับ
แม่ป้อนอยู่
จบไปเจ็บมาเอ้า น้องเลยนานๆครับจะได้มาเจอกันพี่น้อง
เย็นเจี๊ยบเลย
ครับผม อยู่เต็มๆครับ เนาะ ดูครับจมูกครับ
อะไร Natural
เนจูรัลครับผมสีผิวครับมาตรฐานครับ
มาตรฐาน Go Inter
กับโกอินเตอร์นะผมก็กำลังจะไปญี่ปุ่นกับเขาครับผม
ทำไมแม่ไม่ยอม
เอาสีผิวนี่แหละไปขาย พี่น้อง
เรียนแบบนี้
จะคุยภาษาเขาเป็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปสวัสดีอะไรญี่ปุ่น
คอนนิจิวะ
ขอเดี๋ยวผมไปคอนนิจิวะ <laughs> อีกหลายปีครับผมคิดไว้ก่อน หาแนวก่อนพี่น้อง เผื่ออาจจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนอาจจะมี FC อยู่ญี่ปุ่นบ้าง ก็ แค่ความฝันครับตอนนี้ฝันแค่ว่าได้ขี่เครื่องบินก่อนก็โอเคแล้วครับอยากขี่เครื่องบินพี่น้อง
มีมารยาทไหมลูกแม่อยากกำลังถ่ายวิดีโออยู่
จะได้ไป
เห็นไหมนี่มันล็อกแล้วนี่
เนี่ยนะโกอินเตอร์ครับจะนั่งเครื่องบินครับจะนั่งจากอุบลมาลงสตึกครับผมโกอินเตอร์มาก
AIXT เห็นไหมมันล็อกแล้ว ไป
<laughs> เขาเอาให้เอาแหขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง เอาแหเอาเบ็ดเอาอะไรขึ้นเครื่องบินนะพี่น้องเอ้ย <laughs> จะไปหากิน คุยไปกินไปพี่น้องจวดเลยครับจวด คลิปนี้ว่าที่ผม ได้ลงคลิปก่อนนะนี่ผมแจ้แดมเนี่ยครับไปรับญาติๆกันมาเยี่ยมมาเยียนเนาะมา อุตส่าห์เดินทางมา
เอ้ยเอ้
ก็ อยากมาเยี่ยมบ้านสวนนะก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว
กินน้ำก่อนถ้าไม่กินแม่ไม่เปิดให้ดู
ไปดูแต่ในคลิปในอะไรบ้างนะครับผมก็
กินน้ำก่อน ได้มีแรงเร็ว
เห็นการเปลี่ยนแปลงก็อยากจะ
กินน้ำก่อน
พาแฟนมานะครับเป็นชาว ญี่ปุ่นนะครับเนาะ ก็ นี่ครับ พามาดูผมกินข้าวกับมือ <laughs> พามาดูผมทำนี่ทำนู่นในสวน พามาดูวิถีชีวิตบ้านเราด้วยครับ แต่ผมคุยกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองเสียดายมากครับถ้าคุยรู้เรื่องนะพี่น้องมันคุยน้ำไฟเดือดหมดอะ <laughs> ผ้าหัวเราะจน แต่ว่า เสียดายครับเดี๋ยวผมต้องไปฝึกภาษาเยอะๆแล้วครับพี่น้อง นู่นครับ เพราะเครื่องนี้ดูเสียงด้วยครับได้ยินชัดเจนเลยครับ <laughs> โอเคครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมนะ ก็ นานๆจะได้กินข้าวแบบนี้พี่น้อง บึ้ดดินเลยครับ ต้องกินใต้บ้านตัวเองครับ ก็ แต่ว่าอะไรไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ สงสัยแกหิวข้าวหรือเปล่า <laughs> แกไม่กินครับกินข้าวเย็นครับอย่างเดียว ไม่เหมือนผมอ่ะกินเยอะพุงออก ก็เลยว่าจะไปลดหุ่นแล้วพี่น้องจะไปญี่ปุ่นกับเขา ก็จะไม่ซิกแพค วันแพ็ค
บอกนายพูดเองจะก้าวโดงไหม
เนี่ยอันนั้น มาไปลองดำดงโอ้พี่น้องหลุดภาษาตั้งเกิดไป <laughs> อร่อย อร่อยก็กินไปคุยไปพี่น้อง แซ่บแซ่บ
หืม
กินเข้าไป กินเข้าไปพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ออกทุ่งครับ กินอยู่บ้าน แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นเสียดายทุ่งเลยครับผมปิ้งย่าง แล้วก็ถึงบ้านสบายๆครับชิวๆ จะหาปลายากนิดนึงครับพี่น้อง ลงแหกว่าจะได้ ปลามารู้ทางแล้วครับ ก็ ผมก็แพ้ทางครับแพ้ทางปลาต้องใช้อ้วนก็จะมองตาใหญ่ไงถึงได้ มันใช้แหแล้วรู้ทางก็เลย ไปมองครับ ก็เริ่มจะอิ่มแล้วหลายๆคำนะครับ กินเยอะไม่ได้ครับช่วงนี้รักษาหุ่น รักษาพุงครับ โอ้โหแม่พูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้เขมรแท้ครับแม่จะเป็นเขมรแท้ โอ้โหเกิดอะไร <laughs> ตอนนี้มี3ภาษาครับ ไทยเขมรญี่ปุ่นครับตอนนี้โอ้โห นู่น <laughs> นู่นวาดหน่อย แม่เสียงดังด้วยครับ อย่าง โอเคครับเที่ยวเรื่องกันนะโอเคพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับสนุกสนุกขำๆเล่นๆนิดๆหน่อยๆเนาะ เผื่อใครคิดถึงผม มีใครจะคิดถึงอีกเมามอย คุยอะไรเข้าข้างตัวเองครับผม <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้เลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีสาวญี่ปุ่น
หืม
โอ้ยตอนจบขอบคุณ
อาริกาโต
อาริกาโตะครับ